พอแล้วไอสัตว์ เริ่มคิดได้แล้ว
โอเค
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพ เสียง และเนื้อหาที่มีคำหยาบคายแทรกอยู่นิดนึง เยาวชนและเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรดูและจำแต่ในสิ่งดีๆ สิ่งต่างๆที่ไม่ดีไม่ควรจำนำไปใช้อย่างเช่นการพูดคำหยาบ ผมแค่ต้องการทำให้คลิปออกมาสนุกเฉยๆ และทุกคนมีรอยยิ้ม ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ
หนึ่ง โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel
Kaddafee
นะครับผมโอ้โหยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Kaddafee นะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่กับรายการ
คู่หู คู่ฮา
นะครับผมกลับมาอีกแล้วนะครับผมหลังจากที่คู่หูคู่ฮาเนี่ยเป็นรายการที่เหมือนกับยอดวิวดีสุดเลยนะในบรรดารายการคนน่าชอบอ่ะ
คนชอบคนชอบ
คนชอบเห็นคนอื่นโดนตบ
เจ็บปวด
โอเคครับ
โรคจิต
วันนี้นะครับผมมาในโหมด20ภาพแห่งความฮานะครับผมมาทดสอบคุณอีกแล้ว20ภาพว่าคุณจะขำหรือไม่ขำนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทดสอบคุณกันนะครับผมตอนนี้ผมได้เตรียมรูปภาพ20รูปมาไว้เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผมโอเคครับไปเลยไปที่รูปภาพที่1กันเลยนะครับผมคุณพร้อมหรือยัง ครับนี่รูปภาพที่1ครับ จัสตินบีบอส จัสตินบีบอสรู้จักป่ะ
นมมันใหญ่จังวะ
เอ้แต่เสื้ออย่างนี้นึกถึงใคร
พูดไม่ได้
น้ำแดงอะ โอเคครับผมทีแรกผมได้ลงโทษคือเราคือคนอาจจะไม่ได้ดูนานอาจจะจำไม่ได้คือถ้าสมมติว่าคุณขำหนึ่งรูปเราก็จะตบหนึ่งทีเนี่ยว่าถ้าคุณไม่ขำผมก็ได้ตบนะครับผมผ่านกันเลยตบกันเลยนะครับผมหนึ่งภาพต่อหนึ่งทีมาครับผมทีแรก ละคิดถึงนานนะมือเนี่ยคิดถึงนะไม่ได้ถ่ายหลายคลิปเลยโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปที่รูปภาพที่2กันเลยนะครับผมไป
เน็กซ์สเตชั่น
มึงกูไม่สบายว่ะมาดูแลกูหน่อยได้ไหมได้เสมอเพื่อนรักเพื่อนคุณ <laughs> นาเก๊กฮวย เพจรู้งี้อ๋อโอเคขอบคุณรูปภาพจากเพจรู้งี้ด้วยนะครับผมโอเคถือว่าผมให้อันนี้มันคือแบบขำแบบไม่ได้ออกอาการมากนะโอเคมาถือว่าให้นะครับผมให้มาให้เขาได้ลงโทษผมบ้างครับผมไปกันเลย <laughs> ผมไม่คิดถึงมือนี้เกิน <laughs> มาที่รูปภาพที่3เลยนะโอเคครับผมไปที่รูปภาพที่3กันเลย
เน็กซ์สเตชั่น
ไม่เครื่องขุดบิตคอยบิตคอยคืออะไรบิตคอยคือมาด้วยกัน <laughs> สองคัน
ไอสัตว์มอไซค์
คันแรกขี่เร็วคันหลังจึงบิตคอย อันนี้
ต้น
ไม่บิตคอยของจริงนะถือว่าของจริงวะ
บิดแล้วก็คอย
มาอันนี้ยอมรับมอบแม่มอบโอเคครับผมไปเลย
ชอบ บิตคอย
เราต้องทำแบบเรียกว่านะ mindset ใหม่เกี่ยวกับบิตคอยใหม่แล้วนะอันนี้คือบิตคอยที่แท้จริงนะครับผมตอนแรกก็นึกว่ามีอะไรนะครับผมไปที่ภาพที่ต่อไปกันเลยนะครับผม
เออใช่ใช่
Next station.
พรุ่งนี้ก็ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะหมอขอบคุณครับฝากสวัสดีพ่อคุณด้วยล่ะหมอพ่อผมตายแล้วนั่นแหละที่ผมหมายถึง ได้ออกจากโรงพยาบาลเลย ไอ้สัสไปนอนข้างพ่อเลย มีการเช็คแขนได้ครับหมอ
ป้อม
ในที่สุดคุณก็โดนเขาเรียกว่ามายาสะกดเขาเรียกนอกจากรูปแล้วก็ต้องมีมายาสะกดให้คุณแบบขำไม่ได้นะครับผมเป็นการเรียกเสียงขำนะครับผมโอเคครับไป
Nice.
โอเค ไปที่ภาพต่อไปกันเลยนะครับผม
Next station.
ไม่มีใครผมกับเพื่อนในห้องเรียน ปั่นปากกา
นี่อันนี้ปกติ
แต่อันเนี้ยคือมันไม่น่าเชื่อนะคือมันร้อนจริงๆนะถ้าสมมติโดนแบบปั่นนานๆนานๆนานๆโหแต่มันสนุกนะแต่แบบคนโดนอ่ะไม่สนุกเลยร้อน
ไม่หนุก
ร้อนโอเคครับผมภาพนี้ผมโดนนะครับผมให้เขาลงโทษบ้าง <laughs> ได้เลยเดี๋ยวไปที่ภาพต่อไปกันเลยนะครับ
Next station.
อ๋อนี่โรนัลโดตัวจริง โรนัลโดจริง นั่งอยู่นี่ เพิ่งยิงเมื่อวานนะ
เสพปะเนี่ย
เมื่อข่าวเหมือนโรนัลโดตัวจริงคล้ายๆทรงคล้ายๆทรงผมคล้ายๆนะครับผมถือว่าขำแต่ยังขำแบบว่าไม่แบบไม่เกินเกณฑ์นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะโดนลงโทษกันเลย
คล้าย
โอเคครับผมไปที่รูปต่อไปกันเลยนะครับผม
Next station.
นี่ว่าปารากวัยน่ากลัวปีนี้อ๋อนางงามปารากวัยสวยมากมั้งไปด่าเขาน่ากลัว ที่คนน่ากลัวเปล่าวะ คนด้วยไม่ใช่สลาเมนเดอร์ ถือว่าภาพนี้ถือว่ากลางๆถือว่าเจ้าไปเจ้าไปเจ้าโอเคขำได้นะขำได้
ๆ เจ้าแบบ น่ากลัว
เจ้าไปเจ้าเจ้าไปเจ้า
เจ้าแบบ เจ้าแบบ
ถือว่าเจ้าไปแล้วนะครับผมภาพนี้ตื้นนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปที่ภาพต่อไปกันเลยนะครับผม
Next station.
อ๋อกล่องสุ่มอ๋อภาพนี้เห็นบ่อยยังค่ายอีกเหรอกล่องสุ่มไก่ยี่ห้ออะไรเนี่ย XXX กล่องสุ่มไก่ แต่ผมเราหน้าสุ่มนี้นะสุ่มแบบ เนื้อปะ วันนี้ครับผมเรามากับรายการกล่องสุ่มนะครับผมวันนี้เราสั่งกล่องสุ่มไก่ 5,000 บาทมานี่แม่ออกมาเป็นล้าวเลย มันรีวิวทุกล้าวเลย มาครับภาพนี้ผมถือว่าได้ลงโทษเลยนะครับผมไปกับภาพกล่องสุ่มนะครับผม
โอ้
โอเคครับผมไปที่ภาพต่อไปกันเลยนะครับผม
Next station.
คนเมาเลยผมได้พี่ไอ้สัตว์ ไอ้ยศพล
ไอ้ยศพล
ไอ้ยศเป็นคนแรกที่ถูกใจได้เลย โพสเองถูกใจเลย
ผมด้วยพี่
ยศพล
สัตว์กูดีกว่า
โอเคครับลงโทษเต็มๆนะครับผมวันนี้ นี่ครับ แม่ขำนานไป move on ไปที่ภาพต่อไปนะครับผม
Next station.
พี่อ้ำค้ามาหาหน่อยไม่ได้ครับที่รักตอนนี้ฝนตกแถมทางไม่ดีแต่พ่อแม่ไม่อยู่โอ้โห
พี่อ้ำสายมุ่ง
เละเลย ฉายาถ้าอยู่ในคุกนี่อ้ำลุยเลย นี่กูแทบไม่เห็นคนแล้ว
อ้ำ
โอเคครับผมได้ลงโทษแล้วโอเคครับผมเดี๋ยวไปตีกันเลยนะครับผม
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
แพ้แต่แบบนี้มา แต่พวกแชทพวกโพสในแพ้ทุกอย่างเลย
ไอ้อ้ำไอ้คนก่อนหน้า
ยศพลคนเดียวกันปะวะ
ไม่น่าใช่นะครับผมโอเคครับไปที่ภาพต่อไปกันเลย
Next station.
ไอ้ดำหมาวัดกำลังโคกับไอ้ขาเซเว่นอ๋อความรัก
โอ้ยความรักความรักความรัก
คิมิโนโตะได้ไว้หมา
คิมิโนโตะ
君の虜になってしまえばきっと。
นะครับผมโอเคครับไปผมโดนลงโทษก่อนผมโดนลงโทษก่อนโอเคครับ เข้ากามเลยครับผมไปที่ภาพต่อไปกันเลยนะครับผม
Next station.
ฝรั่งของน้ำไม่ได้หรสชาติโคตรหน่วย
เนที
แดกเสตาย น้ำมะนาวไทยอร่อย มันอยู่มารีวิวว่าอร่อยได้ไงวะ
เออไม่มีโซดาไม่มีฟองอะ
โอเคครับผมโดนลงโทษนะครับผมคุณมัชนะครับผม โอเคครับ
ทำไมวะ
เดี๋ยวไปที่รูปต่อไปกันเลย
Next station.
อ๋อทอมแอนเจอรี่ ฟ้าเขียวก็มี สังขยาก็เนี่ย การ์ตูนวัยเด็กกูเนี่ย
คนคลั่ง
เอ้ยถือว่าให้นะครับผมให้เดี๋ยวผมจะโดนลงโทษนะครับผม โอ้โห ไปที่ภาพต่อไปกันเลยนะครับผม
Next station.
มึงขี้เลย
เยี่ยวเสร็จกะขี้ต่อ โอ้ยเสียงหาย
เสียชัดปะเนี่ย
โอ้ยเสียงหาย
เหนื่อย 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 มาครับผม โอเคครับผมไปที่ภาพต่อไปกันเลยนะครับผม
Next station.
วิชาศิลปะวาดรูปคนที่ฉันชอบคนที่ฉันชอบนินจา นินจา ก่อน
ไม่รู้ไอตัวต่างตัว
ฉลาดเลยเด็ก เหมือนขี้เกียจวาดรูปเลยใช่แบบนินจาแม่งเลย แล้วไอเดียดีเลยไม่ว่าอะไรเลย เด็กนี่แม่งฉลาดว่ะโอ้โหให้เลยนะครับผมถือว่าคุณโดนลงโทษนะครับผมไปกับนินจา ไอ้ยศพลไม่ได้นะ ไอ้ยศพลไม่ได้นะ
ไอ้อ้ำ
มาครับผม ครับผม
อ้ำลุยเลย
ใกล้หมดแล้วนะครับผมตอนนี้กำลังเดือดดาลเลยนะครับผมไปที่รูปต่อไปกันเลยนะครับผม
Next station.
พระเยซู อ๋อไอ้อ้ำ ยศพลช่วยกัน เอออันนี้ถือว่าพอทนได้พอทนได้นะครับผมไม่หาผมเขียนเองเลยเนี่ยอันเนี้ย
ใช่อะ
ตอนแรกกลัวคุณไม่รู้ว่ามันเป็นพระเยซูโอเคครับผมโดนลงโทษกันเลย ไปที่ภาพต่อไปกันเลยครับผม
Next station.
ไม่ค่อยสบายกินพารา2 เม็ดเดี๋ยวก็หาย
ไอ้ตอนนี้ก็สบู่
หายไปจากโลก หายไปจากโลก
สบู่ สบู่
หายจากโลกนี่ กินขนาดนี้โอ้โหหายปะ
หาย
หายเนี่ยหาย
หายไปเลย
มาแล้วผมมา
อุ้ยเสียงหายอะ
เริ่มเหนื่อยแล้วครับผมไปที่ภาพต่อไปกันเลยครับผม
Next station.
มีมาสออยู่ที่ไหนวะไทยแลนด์ ยังเห็นสั่งหัวพอดอยู่เลย ไม่ถือว่าหล่อจริงว่าคนเนี้ยติดไอ้ที่เขาทำไมเขาได้ที่หนึ่งแล้วคนเนี้ยเขาเห็นอะไรในคุณมาซอเนี่ยในตัวมาซออุ้ยอันดับหนึ่งโหดูดิชนะแบบทอชนะซูเปอร์แมนเลยนะคิดเอาดิ
รอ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  อืม
ของจริงมากคนเนี้ย
ของจริงอันนี้ของจริง
ไม่ใช่ว่าผมลงโทษอันนี้ผมไม่ให้นะครับผมหรือว่าคุณแอบขำนิดๆนะครับผม น่าจะเป็นภาพสุดท้ายแล้วเนี่ยมีภาพถ้ามีภาพต่อไปไม่แน่ใจกันนะครับผมไปที่ภาพต่อไปกันเลย
Next station.
อ๋อเท่าไหร่ครับทักชัดมา เคยเจอแล้วเวลาขายของออนไลน์ ยังขายแตงโมยังไม่ทักเฉย ไอ้เหี้ยนี่ก็ยืนทักนะเว้ยเนี่ยนะไอบีมาไอบีมาเคยเห็นว่าไอบีมาเลยเวลาซื้อของเนี่ยเขามีนะในเฟซในเฟซเป็นเงี้ยบ่อยนะไม่ชอบเลยเราชอบแบบว่าบอกราคาไปเลยน่าจะได้ตัดสินใจเลยอะไรเงี้ยครับผมโอเคถือว่าผมโดนลงโทษนะครับผมภาพนี้ โอเคครับผมไปที่ภาพต่อไปกันเลยนะครับผม
Next Station.
พี่ยิ้มให้หนูทำไมฟันกูฟันเหยิน เพื่อนยศพล
อันนั้น แขดวง
ไม่ดูอีกที
เสียงอะไร
พี่ยิ้มให้หนูทำไมอะ
ฟันเหยินไอ้สัตว์
ดูกูชอบแม่งเลย ดูกูชอบแม่งเลยนะเฮ้ยผมให้แล้วครับผมโอเค ถือว่าขำนะครับผมไม่ใจดีแล้วนะครับผมไม่งั้นผมโดนตบเอง
โอ้ยเสียงหายว่ะ
อ๋อหมดแล้วนะครับผม
หมดเลย โอ้ดีแล้วดีแล้ว
ครบแล้วนะครับผม 20 ภาพในวันนี้กับรายการคู่หูคู่ฮานะครับผมแล้ว
เยี่ยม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 
EP ต่อไปจะเป็นภาพ 20 ภาพอะไรอาจจะเป็น 20 ภาพแห่งความฮาเดี๋ยวเราจะเตรียมมาให้ทุกคนเนี่ยได้ฮากันแน่นอนนะครับผมขอให้คนติดตามเรานะครับผมจะไม่ทำให้ผิดหวังจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆให้มันดียิ่งขึ้นนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมสำหรับวันนี้ Kaddafee ขยี้ใจแล้วคุณ
วัชพลคนรักจริงครับผม
ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ